จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเลโอระเฮลอยเลรำไป จับปูนามาดองน้ำปลากินแล้วอร่อยแซ่บแซ่บใส่ตำ
นี่ป่ะ อันนี้แปลว่าแม่เนาะ
เนี่ยนี่มันมีแต่ปิ่งมันนี่
มะละกอใส่ตำมะฮุงแซ่บหลาย
นี่คือแต่ปิ่ง ตัวผู้มันเป็นที่ตัวผู้ ตัวผู้ตัวปิ่งตัวปิ่งที่เป็นที่ตัวแม่ตัวปิ่งใหญ่ที่หน้าท้องมันนี่เออหน้าท้องมันนี่
อันนี้คือตัวเมียตัวแม่ อันนี้ก็คือตัวผู้อืม
อืม <coughs> ยี่สิบแล้ว
แล้วสมบูรณ์เอิกเต็มสมบูรณ์หลาย
เออ
ค่ะ
ขาบรุษบรุษนั่น ขากับบรุษ ตัวแม่ขาต้องรุดขาบรุษ
ขาครบอืมขาครบสมบูรณ์ เต็มตึง คัดปูนา คัดปูนาไปไว้ทะเลี้ยง
บ่พัน
โอ้ตัวแม่ตัวแม่เบิดแต่เนี่ยอายมันบ่ทั้งนี้
เขาเรียกกันตัวแม่นี่
โอ้เยอะเยอะ
ถ้ามั่งมีตัวแม่นี่
เด้ ไม่น่าล่ะ พี่เปียกบอกว่างวดนี้ตัวแม่
แม่เดี๋ยวเขามาคัดออกทาง
เยอะก็เลยเอิ้นบ่ แกว่าตัวแม่เยอะนะผู้เทียก็สิมีแต่ ตัวผู้หลายเนาะ
เอาละครับเนี่ยสองบ่อ
อืมอันนี้ตัวแม่เยอะ
อันนี้ไปจะดอง
อ้าวเหรอเอาแค่เอาแค่นี้
อันนี้อันนี้
อันนี้ตัวเมียเออตัวผู้อันนี้ตัวผู้
เอาตัวผู้บันเนี่ยพ่อพันธุ์บันนี่ พ่อพันธุ์นี่อันนี้ยี่สิบตัวตัว
อันนี้
พ่อพันธุ์มันตัวนี้
อ่าตัวแม่ยี่สิบตัว ต่อตัวผู้
โอ้
กามโคงไง
ไปยักหาตัวตัวพ่อละเออ
มันมันมันจะแตกต่างกันตัวผู้มันจะตัวใหญ่กับตัวเมียนะ แล้วก็กล้ามโค้ง ความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ค่ะ อันนี้เรียกว่ากระปิ้งหน้าท้องนะคะตัวผู้จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็กล้ามก็จะใหญ่นะคะ
ความสมบูรณ์คัดเป็นพ่อพันธุ์
สมบูรณ์อันนี้คัด เพาะพันธุ์ปูนานะคะที่จะไปขยายพันธุ์ค่ะ เราจะเอาตัวเมียยี่สิบตัวแล้ว แล้วก็ตัวผู้ประมาณ
สิบตัว
สิบตัว
บ่บ่พอสิบตัวสิบห้าหกตัวพอแล้ว
นะ ห้าหกตัวก็ได้แล้วตัวผู้ห้าหกตัว ผสมพันธุ์ไว้ผสมพันธุ์ กล้ามจะใหญ่ ทีนี้ตัวเมีย
ขาบรุษ
ขาก็ไม่หลุดนะคะ ทีนี้ตัวเมียอันนี้ก็กระปิ้งตัวเมียเหมือนกันใช่ไหม
เออนั่นตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียก็จะเป็นอกอย่างนี้นะคะแล้วก็ กล้ามจะเล็กกว่าตัวผู้นะคะแล้วก็จะตัวเล็กกว่านี่ไงถ้าเปรียบเทียบนะคะตัวเมียกับตัวผู้ กล้าม กล้ามโค้ง บ้านนอกเข้าอีสานบ้านเฮากับสิว่าปูกล้ามโค้งใหญ่ก็คือตัวผู้ค่ะ กระปิ้งอกของตัวผู้อันนี้กระปิ้งอกของตัวเมีย อันนี้ก็ความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะจ๊ะ อันนี้ปูตัวผู้นะคะ จะมีกระปิ้งเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ กล้าม จะใหญ่กว่านะคะ
อืม
อันนี้ตัวผู้ค่ะ ทีนี้ตัวเมียนะคะ
นี่ตัวแล้ว บอกว่าแม่ตัวแมวห้องก็เป็นคนห้อง
อ่า
พอละเป็นสองเลย
นี่ตัวเมียอกเต็ม กระปิ้งอกจะเป็นลักษณะนูนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่วางไข่อยู่ข้างในค่ะ กระเป๋าหน้าท้องเพื่ออบอุ้มรังไข่
ปิ้ง
อยู่ในตรงนี้แหละค่ะ ข้างในนี้นะคะ ตรงกระเป๋าหน้าท้องนี่แหละ แล้วก็กล้ามก็จะเล็กกว่า แล้วก็ตัวเล็กกว่านะคะ ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียค่ะ เห็นไหม จะแตกต่างกันนะคะ ค่ะ
อืมนี่ปูนี่ปูนี่ปู อืมปูนี่ปูนี่เออปูนี่
อีปูหนีบมา
มันสมบูรณ์
เราเลือกปูเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาดองใส่ในกระปุกค่ะ ดองง่ายๆนะคะ ใส่น้ำปลายี่ห้อนี้ก็ได้ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ อันนี้มันถูกดีก็เลยใส่ยี่ห้อนี้นะคะ ขวดละสิบเจ็ดบาทค่ะ กับทุบกระเทียมนะคะ กระเทียมก็ เนี่ยขวดโหลเนี่ย ทุบกระเทียมบุบๆนะคะ แล้วก็เอาลงใส่ในกระปุกเลย นี่ไงเห็นไหมเนี่ยกระเทียมนะคะเนี่ย กระเทียมนี่ไงปูนะคะ ดองปูใส่ส้มตำ เท่ากับว่า ปูนาดองน้ำปลานะคะ อร่อยมากค่ะ ใส่ส้มตำ ใครอยาก ใครถ้ากินสดๆแบบนี้ได้ก็กินได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่กล้ากิน ดิบๆสดๆแบบนี้ก็เอาไปต้มนะคะ หรือว่าไปปิ้งไฟก็ได้ค่ะ อร่อยนะคะ หอมมากเลย แซ่บมากเลยค่ะ อันนี้ปูนานะคะ ธรรมชาติ แถวบ้านอาอิงไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะ ในทุ่งนา ในท้องไร่ท้องนาทุ่งนาค่ะ ไม่มีสารเคมีนะคะ เพราะว่าเราปลูกข้าวแบบอินทรีย์ แล้วเราก็ไม่ได้ ฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรเลยนะคะ พวกปลาพวกปูเรากินได้แบบสบายค่ะ ปลอดภัยนะคะ เนี่ยเก็บปูดองน้ำปลานะคะ อร่อยมาก ถ้าใครยังไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะ ประมาณขวดโหลเนี่ยก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งปูหนึ่งกิโลครึ่งกับน้ำปลาหนึ่งขวดนะคะ นี่เลยนะคะ ดองไว้ลอง ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ เอาปูสดๆนี่แหละ ลงในกระปุกแล้วก็เทน้ำปลาใส่เลยนะคะ นี่นะคะ ใครอยากทำปู ดองน้ำปลานะคะ ทำได้เลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า สวัสดีค่ะ